หน่วยการเรียนรู้ สารรอบตัว เรื่องผลของพลังงานความร้อนต่อการเปลี่ยนแปลงของสาร ตอนที่สอง เรื่องผลของพลังงานความร้อนต่อการเปลี่ยนแปลงของสารตอนที่สอง เพื่อนๆเคยสังเกตเวลาต้มน้ำไหมคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง อ่า ถูกต้องค่ะ จะเกิดไอน้ำนั่นเอง แล้วเพื่อนๆรู้ไหมคะว่า ไอน้ำเกิดขึ้นได้อย่างไร เพื่อให้หายสงสัย เราไปทำการทดลองกันเลยค่ะ เริ่มจากนำบีเกอร์ใส่น้ำ สามสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร ใช้เทอร์โมมิเตอร์สองอัน เสียบบนกระดาษแข็ง วางกระดาษแข็งปิดปากบีเกอร์ โดยให้กระเปาะของเทอร์โมมิเตอร์อันหนึ่ง อยู่เหนือผิวน้ำเล็กน้อย ส่วนกระเปาะอีกอันหนึ่ง จมอยู่ใต้ผิวน้ำ และให้ความร้อนแก่น้ำในบีเกอร์ จนกระทั่งน้ำเดือด จากนั้นทำการบันทึกอุณหภูมิของน้ำ และไอน้ำเดือด ซึ่งจะได้ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียสเท่ากันค่ะ เพื่อนๆเห็นแล้วใช่ไหมคะว่า ในขณะที่น้ำกำลังเดือด และกลายเป็นไอ ซึ่งเราเรียกช่วงนี้ว่า น้ำกำลังเปลี่ยนสถานะ จากของเหลวกลายเป็นไอ และมีอุณหภูมิคงที่ แต่เอ๊ะ ทำไมอุณหภูมิถึงเท่ากัน ที่เป็นเช่นนี้เพราะ ไอน้ำและน้ำเดือดมีอุณหภูมิคงตัว จึงทำให้น้ำเดือด และไอน้ำมีอุณหภูมิเท่ากันที่ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียสนั่นเองค่ะ จากการทดลองสามารถสรุปได้ว่า เมื่อน้ำได้รับพลังงานความร้อน อุณหภูมิจะสูงขึ้น จนกระทั่งเดือด จากนั้นน้ำเดือดจะเปลี่ยนสถานะกลายเป็นไอน้ำ โดยอุณหภูมิคงตัว เพื่อนๆ คะ การเปลี่ยนสถานะของสาร อาจเป็นการเปลี่ยนแปลงประเภทดูดพลังงาน หรือคายพลังงาน ตัวอย่างการเปลี่ยนแปลงสถานะของสาร ที่พบในชีวิตประจำวันได้แก่ น้ำแข็งหลอมเหลวกลายเป็นน้ำ และน้ำได้รับความร้อนกลายเป็นไอ เป็นการเปลี่ยนแปลงประเภทดูดความร้อน ในทางตรงกันข้าม เมื่อไอน้ำเปลี่ยนสถานะกลับมาเป็นน้ำ และน้ำแข็ง เป็นการเปลี่ยนแปลงประเภทคายความร้อน คราวนี้เรามาดูคำที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนสถานะกันนะคะ ซึ่งในที่นี้มีอยู่สองคำ คือค่าความร้อนแฝงจำเพาะของการหลอมเหลว ซึ่งหมายถึงค่าพลังงานความร้อนที่นำมาใช้เปลี่ยนสถานะจากของแข็งหนึ่งหน่วย เป็นของเหลว และค่าความร้อนแฝงจำเพาะของการกลายเป็นไอ หมายถึงค่าพลังงานความร้อนที่นำไปใช้ในการเปลี่ยนสถานะจากของเหลวหนึ่งหน่วย เป็นไอ ซึ่งมีสิ่งที่แตกต่างกันอยู่ ถ้าอยากรู้ว่าคืออะไร ตามไปฟังจากพี่ยูเรนัสกันเลยค่ะ ต่อไปเราจะมาฝึกคำนวณหาค่าพลังงานความร้อนทั้งหมดที่ใช้ในการทำน้ำแข็งมวล ยี่สิบ กรัม ที่อุณหภูมิ ศูนย์ องศาเซลเซียส เปลี่ยนสถานะเป็นไอน้ำที่ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียสหมดพอดีกันค่ะ อันดับแรกต้องหาพลังงานความร้อนที่ใช้ในการเปลี่ยนสถานะจากน้ำแข็ง ศูนย์ องศาเซลเซียส เป็นน้ำที่ ศูนย์ องศาเซลเซียสกันก่อน จากความร้อนแฝงจำเพาะของการหลอมเหลวเป็น แปดสิบ แคลอรี่ต่อกรัม ได้ว่า น้ำแข็ง หนึ่ง กรัม ใช้พลังงานความร้อนในการหลอมเหลว เท่ากับ แปดสิบ แคลอรี่ น้ำแข็ง ยี่สิบ กรัม ใช้พลังงานความร้อนในการหลอมเหลว เท่ากับ แปดสิบ คูณ ยี่สิบ เท่ากับ หนึ่งพันหกร้อย แคลอรี่ ต่อมาหาพลังงานความร้อนที่ทำให้น้ำศูนย์องศาเซลเซียส เป็นน้ำเดือดที่ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส น้ำ หนึ่ง กรัม จะมีอุณหภูมิเพิ่มขึ้น หนึ่ง องศาเซลเซียส เมื่อรับความร้อนเท่ากับ หนึ่ง แคลอรี่ น้ำ ยี่สิบ กรัม จะมีอุณหภูมิเพิ่มขึ้น หนึ่ง องศาเซลเซียส เมื่อรับความร้อนเท่ากับ ยี่สิบ คูณ หนึ่ง แคลอรี่ น้ำ ยี่สิบ กรัม จะมีอุณหภูมิเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส เมื่อรับความร้อนเท่ากับ ยี่สิบ คูณ หนึ่งร้อย เท่ากับ สองพัน แคลอรี่ และสุดท้าย หาพลังงานความร้อนที่ทำให้น้ำเดือดกลายเป็นไอน้ำ จากความร้อนแฝงจำเพาะของการกลายเป็นไอน้ำของน้ำเดือด เท่ากับ ห้าร้อยสี่สิบ แคลอรี่ต่อกรัม จะได้ว่าน้ำเดือด หนึ่ง กรัม ใช้พลังงานความร้อนในการเปลี่ยนสถานะเท่ากับ ห้าร้อยสี่สิบ แคลอรี่ น้ำเดือด ยี่สิบ กรัม ใช้พลังงานความร้อนในการเปลี่ยนสถานะ เท่ากับ ห้าร้อยสี่สิบ คูณ ยี่สิบ เท่ากับ หนึ่งหมื่นแปดร้อย แคลอรี่ ดังนั้น พลังงานความร้อนที่ทำให้น้ำแข็ง ยี่สิบ กรัม ศูนย์องศาเซลเซียส เปลี่ยนสถานะแล้วกลายเป็นไอน้ำที่ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส มีค่าเท่ากับ หนึ่งพันหกร้อย บวก สองพัน บวก หนึ่งหมื่นแปดร้อย เท่ากับ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย แคลอรี่ ก่อนจากกันวันนี้ก็มีแบบทดสอบมาให้เพื่อนๆได้ทำกันอีกเช่นเคยนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ สนุกกันหรือเปล่า วิทยาศาสตร์ไม่ยากอย่างที่คิดใช่ไหมล่ะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนที่สามค่ะ